เก็บกับเรื่องราวดีๆ หลากหลายมุมมองที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับชมกัน แต่ว่าจะเป็นยังไงบ้างนั้นนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะ ขอส่งต่อให้กับช่วงกิจกรรมจากทางแคนนอนค่ะ
อ่าเชิญค่ะ
ในส่วนของวรรณคดีต่างๆเนี่ยมามาเล่นกัน แต่ครั้งนี้ที่พอดีว่าไปเที่ยวไปพักผ่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปเห็นว่าเฮ้ยวันนี้มีการแสดงพิเศษสำหรับที่โชว์ให้ชาวต่างชาติดูว่าการแสดงของไทยเนี่ยก็สามารถประยุกต์ให้เข้ากับสากลได้
ค่ะ
พลังการเล่าเรื่องแบบวิดีโอเนี่ยมีพลังมากมากขึ้นไปอีก
ค่ะ
step หนึ่งในเรื่องของนอกจากแค่การถ่ายภาพนิ่งมาโชว์แล้ว
ค่ะ
จะมีเรื่องของเสียง มีเรื่องของ movement มีเรื่องของ
ค่ะ
อาการนำเสนอที่เกิดขึ้น
ค่ะนะคะ โดยการใช้งานกล้อง Canon ในการถ่ายวิดีโอนั่นเองค่ะ ฉะนั้นให้พี่นายลองเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่ารูปแบบในการทำงานของพี่นายค่ะ จะมีประเภทไหนบ้าง
คือมามาในคอนเซ็ปต์ของ อี แอล เอส Movie แล้วเนี่ย ครับครับตอนนี้ก็เป็นเป็นงานที่ทำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมครับว่าใช้วิดีโอในการเล่าเรื่องง่ายกว่า ไม่ต้องไม่ไม่ต้องยืนอธิบายวิดีโอผมอาจจะพูดไม่เก่งมากก็เลยใช้วิธีการเล่าเรื่องผ่านทางวิดีโอนะครับ สิ่งที่สิ่งที่เราทำกันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า showreel นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดอย่างเพื่อนๆบางเพื่อนๆบางท่านที่เป็นงานด้าน professional ในส่วนของงานฟิล์มงานหนังงานอะไรเนี่ยอยู่แล้ว ก็จะคุ้นเคยว่าเนี่ยเอาภาพวิดีโอผลงานที่ตัวเองที่มีเนี่ยมาเรียงต่อกันมีการเล่าเรื่องว่าเราเคยทำอะไรมาบ้าง
อ๋อ เหมือนกับเป็นโปรไฟล์ของเรานั่นแหละนะคะ เหมือนกับเป็น portfolio ของเราแต่ว่ามาในรูปแบบของภาพเคลื่อนไหว
ใช่ครับ ใช่
นะใช่ค่ะ
อันนี้ก็มีแล้วก็มีอัปเดต
ค่ะ
ในส่วนของงาน pro นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำงานด้านด้าน pro Professional Production อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของกล้องใหม่ล่าสุดเลย ไฟว์ ดี Mark โฟร์
ค่ะ เป็น ห้า ดี Mark โฟร์ ตอนนี้ก็มีการอัปเดตตัวซอฟต์แวร์นะคะ
เป็นสิ่งที่ช่วยงานได้เยอะครับ อย่างอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่ทำงานด้าน outdoor เยอะนะครับ จะเจอเรื่องปัญหาเรื่องของ contrast จะเจอปัญหาเรื่องของความต่างระหว่างมืดกับสว่างเยอะมากนะครับ C-Log ที่เข้ามาช่วยในใน ไฟว์ ดี Mark โฟร์ ตัวล่าสุดนะครับ อันนี้ผมไป test มาให้ดู ต่อไป ผมต้องมี request เรื่องของคุณภาพเรื่องของเรื่องของงานที่ดีขึ้นนะครับก็ก็อยากจะฝากไว้ว่าก็มีกล้องที่เป็นทางเลือก
ค่ะ
นะครับให้ให้ให้เราได้จับจ่ายใช้สอยมากยิ่งขึ้นนะครับ
นะคะยังไงฝากไว้ด้วยใครที่สนใจอยากจะทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นในแนวของ production หรือว่าในแนวของไลฟ์สไตล์แบบที่พี่นายนำผลงานมาโชว์ให้เราได้ชมในวันนี้นะคะ ก็สามารถไปลองเลือกดูค่ะ กล้องที่ถูกอกถูกใจกันได้เลยนะคะ ที่บูธของ Canon ทางด้านนู้นนะคะ พบกับโปรโมชั่นในงานครั้งนี้ได้เลยค่ะ
นะคะเป็นการเช็คอินนะคะสำหรับ Big Studio นั่นเองแล้วก็ต้องแนะนำด้วยนะคะว่ากิจกรรมของเรานะคะ
ในช่วงของการประมูลกล้องค่ะ วันนี้เรามีกล้องนะคะในรุ่นของ Fujifilm เอ็กซ์ เอ ทรี นะคะมูลค่า สองหมื่นสามพัน